สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samuel Gadget Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ แล้วก็แจ้งข่าวด้วยว่า OnePlus นะครับ ได้ถูกแก้บั๊กแล้วนะครับ โดย Android สิบเอ็ด นะครับ ถูกแก้บั๊กทาง Wi-Fi Gallery ผมมีปัญหานะครับ ที่ Wi-Fi มันเด้งไป สามจี นะ ที่เด้งไป สี่จี ครับ มันเด้งไปเด้งมาแล้วทำให้ส่งไลน์มันส่งไม่ได้ แล้วทำให้ผมต้องปิดไลน์แล้วก็เปิดไลน์ใหม่แล้วก็ส่งใหม่ครับ อันนี้ผมได้ลองเล่นเกม อาร์ วี เกมกินชินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมใช้ดูอุณหภูมิว่าได้กี่อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ อันแรกจะเป็น อาร์ วี นะครับ นี่ผมปรับสุดในเกมนะครับ ต่อมาเป็นเกม Genshin Impact นะครับ ปรับสุดนะครับ ตีบอสน้ำแข็งนะครับ นี่เป็นข่าวสั้นๆนะครับสำหรับคนที่ไม่กล้าอัพหรือมีปัญหานะครับ เกี่ยวกับ Android สิบเอ็ด ที่ใหม่ล่าสุดของที่อัปเดตผ่านตัว โอ เอส นะครับของ OnePlus นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Samuel Gadget ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ จะมีการรีวิวนะครับ มีข่าวนะครับ เกี่ยวกับ Gadget นะครับ เกี่ยวกับข่าว ไอ ที นะครับ จะลงในช่องนะครับ มาวันพฤหัส เก้าโมงตรงครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ